สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถ คลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ มีกระบะใช้งาน 1 คันนะครับ ต้องบอกเลยว่าคันนี้ห้ามพลาดเลยนะครับ มือเดียวป้ายแดงนะครับ ตัวนี้ Toyota Tiger นะครับ ปี 2001 เครื่อง 2.5 ดีเซลเกียร์ธรรมดานะครับ ขายตามสภาพนะครับ สมาชิกทำความเข้าใจนะครับ สีตีว่าสวยพอใช้งานได้ครับ ยังมีความเงางามอยู่นะครับ ช่วงล่างเกียร์เครื่องยนต์ใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ มีหลังคาแบบนี้มาให้เลยครับ 89,000 บาทนะครับ ขอย้ำนะครับ 89,000 บาทขายตามสภาพนะครับ 2001 นะครับ รถปี 2001 แล้วก็ตัวนี้นะครับ 2.5 ดีเซลนะครับ อยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกบางแคนะครับ ถ้าใครเน้นหาไว้ใช้งานคันนี้น่าจะฝากไว้เป็นให้พี่น้องได้พิจารณานะครับ สภาพสมบูรณ์นะครับ มีหลังคามาให้นะครับ กระบะก็เป็นอย่างนั้นนะครับ กันชนก็ชนมาอย่างนี้แหละครับ ก็ถือว่าเป็นกันชนเลยนะครับ สภาพโดยรวมตัวรถสมบูรณ์มากๆนะครับ ช่วงล่างเกียร์เครื่องยนต์ใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ เป็นกระจกมือหมุนนะครับ สวยสมบูรณ์ ถ้าใครตอบโจทย์การนำไปใช้งานสร้างเงินสร้างงาน คันนี้คุ้มมากๆครับ หลังคามาก็คุ้มแล้วครับ นี่นะครับ แถมเป็นยาง Bridgestone ดูดอกซะก่อนนะครับ ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับ ยาง Bridgestone นะครับ 4 เส้นเอาไปใช้งานกันนะครับ ช่วงล่างสมบูรณ์นะครับ นี่นะครับ 2.5 ดีเซลเกียร์ธรรมดากระจกมือหมุนนะครับ เน้นให้รีบตัดสินใจไปดูรถทดลองขับนะครับ 89,000 บาทก็ไปเจรจาต่อรองนะครับ ถ้าเข้า กับสมาชิกนะครับที่เน้นหาเอาไปใช้งานนะครับ สร้างเงินสร้างงานได้ คันนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์ที่สุดแล้วครับ ไปเช็คนะครับ ต้องไปเช็คไปตรวจสอบทดลองขับ ท่านจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ และรุ่นนี้อึดทนนะครับ ใช้งานได้คล่องตัวแน่นอนนะครับ รถโดยรวมถือว่าสวยนะครับ นี่ครับ ทุกอย่างอยู่ครบเลขตรงคัสซีตรงมือเดียวป้ายแดงเลยครับ เอาไปใช้งานกันนะครับ กระบะทำเงินทำงานนะครับ ถือว่าน่าสนใจนะครับ ก็แชสซีไม่มีผุครับ มือเดียวใช้มาอย่างยาวนานนะครับ ต้องบอกเลยว่าน่าสนใจครับ สติกเกอร์เพจอยู่ครบครับ ลองเช็คลองชมไปดูรถทดลองขับนะครับ ผมทำหน้าที่ชี้เป้านะครับ รีบตัดสินใจนะครับ รถแบบนี้มีมาไม่บ่อยแน่นอนนะครับ 89,000 บาทครับ สมาชิกรีบตัดสินใจนะครับ